คุณหมอ เอ่อโควิดอะถ้าเราไม่มีวัคซีนแล้วเราจะทำยังไงกันดีอะฮะ
อ๋อง่ายมากเลยก็ โควิดเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดเลยนะ โควิดเนี่ยจู่โจมเรื่องภูมิคุ้มกัน ก็เห็นไหมว่าวงจรชีวิตมันนะประมาณสิบสี่วัน สองถึงสิบสี่วันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจับประเด็นได้ไหมว่าสังเกตไหมว่าเวลาคนเนี่ยเขาจะดูว่า อันตรายก็คืออย่าให้เชื้อลงปอด เขาดูจากไหนเขาดูจากออกซิเจนในเลือดว่าออกซิเจนในเลือดต่ำไหมคือถ้าต่ำกว่าเก้าสิบห้าเนี่ย คืออันเนี้ยให้ระวังว่ามันจะลงปอด นะเพราะฉะนั้นแล้วข้อสำคัญเลยพี่อยากบอกอย่างนี้อยากบอกให้คนไทยเลยนะถ้าวิดีโอนี้ได้ถูกแชร์ไปเนี่ยอยากบอกเลยว่าคนไทยไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องฉีดวัคซีนก็ได้ถ้าเราไม่ฉีดวัคซีนแล้วเรามาป่วยเป็นโควิดเราจะมีภูมิต้านทานโควิด และที่สำคัญคือภูมิของเราเนี่ยดีที่สุดอยู่แล้ว ภูมิของเราเนี่ยป้องกันได้ทุกสายพันธุ์ แต่ถ้าเราฉีดวัคซีนเราก็จะป้องกันเฉพาะสายพันธุ์นั้นๆแต่ถ้าเราอ่ะภูมิคุ้มกันของเราเองดีเองเนี่ยเราจะป้องกันได้ทุกๆสายพันธุ์เราจะติดก็ได้เราติดก็ได้เรารู้อยู่แล้วว่าวงจรชีวิตมันคือสิบสี่วันเพราะฉะนั้นแล้วเราทำยังไงก็ได้ไม่ให้เชื้อลงปอดเราก็คือเรามีหนึ่ง ต้องมีที่เสียบนิ้วคือวัดออกซิเจนในเลือดเพราะฉะนั้นออกซิเจนหาได้ที่ไหนถ้าไม่มีดื่มน้ำไง เวลาเราดื่มน้ำสังเกตไหมเวลาเราดื่มน้ำออกซิเจนดื่มน้ำเอาเนี่ยออกซิเจนมันจะ boost ขึ้นมาทันทีเลย คือ ถ้าเรามีออกซิเจนในเซลล์เราในเลือดเราเราจะโอกาสที่จะลงปอด แทบจะไม่มีเลยไม่มีอยู่แล้ว สอง ล้างลำไส้เพราะว่าลำไส้เนี่ยมันจะเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียแบคทีเรียเนี่ยมันทำให้เกิดการอักเสบ มันร่วมมือกับไวรัสแล้วทำให้เกิดการอักเสบรุนแรง มันกลายเป็นว่าเราอ่ะไปฉีดวัคซีนโควิดแต่เราต้องมาป้องกันเรื่องแบคทีเรียเพื่อไม่ให้เกิดการติดเชื้อเพราะฉะนั้นแล้ว เชื้อโรคเนี่ยมันอยู่ในที่ลำไส้แบคทีเรียเนี่ยอาศัยอยู่ในลำไส้เมื่อเราล้างลำไส้ปุ๊บเนี่ยนะหรือเราดีท็อกพยายามหาอะไรก็ได้มากินเพื่อล้างดีท็อกล้างลำไส้ตัวเองให้ได้ก็ได้ถ้าไม่มีนะใช้แลคโตเซ่ใช้แบคทีเรียเข้าไปไว้โปรไบโอติกเนี่ยเข้าไปไว้ในลำไส้แล้วค่อยกินแบคทีเรียไม่ให้เชื้อลุกลามนะครับสอง เราไม่มีแบคทีเรียแล้วล่ะเราโอกาสการติดเชื้อแทบไม่มีเลยสองเชื้อไม่ลงปอดเพราะเราดื่มน้ำเป็นประจำและที่สำคัญคือดื่มน้ำอุ่นเพราะว่าเวลาเรา เราเราเราติดเชื้อเนี่ยมันจะเป็นเมือกที่คอ นะเมือกที่คอเราเนี่ยมันจะทำให้เรากระตุ้นการไอพอไอปุ๊บเนี่ยเชื้อมันจะเล็ดเข้าไปที่ปอดงั้นถ้าเราอ่ะละลายเมือกได้ก็คือใช้น้ำอุ่นใช้น้ำเอาเนี่ยมาต้มให้อุ่นแล้วจิบน้ำอุ่นกินเยอะๆกินบ่อยๆกินบ่อยๆกินบ่อยๆสังเกตกินบ่อยๆเห็นคุณณวัฒน์ป่วยไหมนะก็จิบน้ำอุ่นบ่อยๆไหม จิบน้ำอุ่นบ่อยๆจิบวันเยอะๆเลยจิบบ่อยๆได้เลยไม่ต้องนับจำนวน นะพอระคายคอจิบน้ำอุ่นระคายคอยังไงเชื้อก็ไม่ลงปอดนะครับเพราะน้ำเป็นออกซิเจนอยู่แล้วแล้วก็เมือกเนี่ยที่คอมันก็จะไม่ค่อยมีก็จะไม่กระตุ้นการไอ เชื้อก็จะได้ไม่เล็ดลอดเข้าไปที่ปอด แค่นี้เอง แค่นี้เองแล้วก็พักผ่อนให้ได้ พักผ่อนนอนหลับให้ได้อย่าเครียดเพราะความเครียดมันทำให้เลือดเป็นกรดทำไงไม่ให้เลือดเป็นกรดคือไม่ต้องเครียดนอนให้ได้ หกถึงแปด ชั่วโมง นะครับตรงนี้สำคัญมากและตื่นเช้ามาปุ๊บ พาตัวเองไปโดนแสงแดดไปรับวิตามินดีสังเกตไหมว่าเวลาคนเป็นโควิดเนี่ยวิตามินดีในร่างกายจะต่ำหมดเลย ทุกคนเลยไม่เชื่อลองดูวิตามินดีเนี่ยมันจะทำให้เราปวดกล้ามเนื้อกระดูกดีกระดูกไงดีกระดูกมันจะทำให้เราปวดกล้ามเนื้อปวดกระดูกแล้วทำให้เรารู้สึกแบบมีไข้สมซานถ้าเราตากแดดปุ๊บเนี่ยเป็นการฆ่าเชื้อด้วยในตัวสองก็คือผิวหนังเราก็จะสร้างวิตามินดีมาช่วยปกป้องตัวเอง
เราหันมาใส่ใจสร้างภูมิคุ้มกันด้วยการดื่ม น้ำพลังแม่เหล็ก Power One Water กันครับ สนใจก็ทักมา ทักมา